หน้าโทรมแก้มตอบผิวหย่อนยานต้องทำสิ่งนี้ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะช่วยทำให้คุณหน้าไม่โทรมผิวไม่หย่อนยาน แม้คุณจะลดความอ้วนอยู่ก็ตาม คือการทานโปรตีนให้เพียงพอ บางคนมีคำถามว่าแล้วต้องทานปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะพอ เทคนิคนี้หมอเฟิร์นเคยเขียนไว้ในหนังสืออีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้น การทานโปรตีนให้เพียงพอ คือการทานโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกาย ต้องมีกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง 9 ชนิด เอาแบบคร่าวๆเลยนะสำหรับคนที่อยากชะลอวัยแล้วช่วยให้หน้าเด็กลง วันหนึ่งคุณต้องทานโปรตีน 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม เพราะโปรตีนเนี่ยจะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และเนื้อเยื่อต่างๆทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยดูกระชับมากขึ้น จึงทำให้ผิวหนังของคุณเนี่ยไม่หย่อนยาน และทำให้แก้มไม่ตอบลง หน้าก็จะไม่โทรมด้วย ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากมีหน้าโทรมไม่อยากมีแก้มตอบ ไม่อยากมีผิวหย่อนยาน ให้ทานโปรตีนให้เพียงพอ คำนวณง่ายๆ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม แต่สำหรับใครที่ชอบเคล็ดลับดีๆ แบบนี้แล้วอยากรู้เพิ่มอีก สามารถไปอ่านได้ที่หนังสืออยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้น วันนี้ยังราคาดีอยู่ ปกติ 1,290 บาท เฉพาะคนที่ฟังคลิปนี้ได้ราคาพิเศษเล่มละ 790 บาท ให้พิมพ์คำว่า CF หนังสือ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ